ตัวนี้นะครับสายวินเทจนะครับ สายวินเทจนะครับ สายโชว์หน้าร้านแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมห่อให้ดูนะครับ ดูนะครับก็คือเส้นล่างได้แล้วคือล่างครับก็ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปนะครับแล้วก็จะม้วนมันจะม้วนกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วตัวบนก็จะเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วจะม้วนกลับอีกทีหนึ่ง เราก็ใส่ให้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับเราพับขึ้นอย่างนี้นะครับตัวนี้เราก็พับลงอย่างนี้ให้มันค่ำกันไปนะครับค่ำกันไปอย่างนี้ครับ ก็จะออกมาพอดีนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับกางเกงยีนนะครับ เป็นจักรเก่าโบราณนะครับตัวนี้ทำโชว์หน้าร้านได้ด้วย ผลงานนะครับ ขออภัยอาจจะติดขัดนะครับเพราะพื้นที่มันแคบ นี่คือด้านล่างเห็นไหมครับก็จะห่อเก็บอย่างนี้ ด้านบนก็จะแบบนี้แล้วก็ห่อเก็บอย่างนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ลดเล็กน้อยแล้วปรับซองเอานะครับจะเก็บน้อยจะเก็บใหญ่แล้วปรับซองเอานะครับตัวนี้ ตัวซองก็ดึงเอาไว้เป็นลักษณะนี้นะครับ โค้ดนะครับด้วย XH ใช่ไหมครับXH นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นจักรโบราณนะครับโอ้ยโทษขออภัยนะครับ ซิงเกอร์นะครับ รุ่น26113นะครับตัวนี้ สวยงามตัวนี้ครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปทำโต๊ะลายไม้หน่อยสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ทำเป็นโต๊ะลายไม้หน่อยก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับของเกงยีน รับปะกางเกงยีนได้เลยอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทำไมเป็นเม็ดไม่สม่ำเสมอนี่ก็คือได้นะมันติดนะครับ ได้มันติดนะครับแต่ไม่เป็นปัญหาเราที่ได้นะครับเพราะว่าเสาได้ ไม่คงที่นะครับตัวนี้ ส่วนตัวซองก็ตามนี้เลยครับ เป็นซองผ้าหนานะครับจะมีซองข้าวบางก็จะเล็กกว่านะครับตัวนี้ นี่ซองข้าวบางนะครับตัวนี้จะเล็กกว่าเห็นไหมครับ ขนาดเท่ากันนะครับตัวซองขนาดเท่ากันแต่ว่าขนาดโครงปากทางเท่ากันนะครับแต่ว่ามันขนาดเล็กกว่าเป็นซองข้าวบางนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ